Muni He หรือว่า Lily นักกอล์ฟสาวสุดสวยที่เป็นขวัญใจคนทั้งโลก รวมถึงแฟนๆ ฟอร์มูล่าวันชาวไทยน่าจะรู้จักเธอดีค่ะ เพราะว่าเธอเป็นหวานใจของ alexalbon นักขับฟอร์มูล่าวันลูกครึ่งชาวไทยนั่นเอง เธอเป็นใครมาจากไหนวันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ Lily เกิดที่เมืองเฉิงตูแคว้นเสฉวนในประเทศจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยคุณพ่อของ Lily ได้แนะนำให้เธอรู้จักกับกีฬากอล์ฟตั้งแต่ยังเด็กๆค่ะ โดย Lily ได้เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วตอนที่อายุ ห้า ขวบเนี่ยก็เริ่มไปแข่งขันแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครอบครัวของ Lily ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่แวนคูเวอร์ อยู่ได้ไม่นานค่ะ ก็ย้ายไปที่เมืองซานดิเอโกในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา Lily นะคะเขาเรียน high school ที่โรงเรียน Torrey Pines High School ในเมืองซานดิเอโก แล้วเขาก็เริ่มจริงจังกับกีฬากอล์ฟมากขึ้นค่ะ โดยมีการไปร่วมการแข่งขันต่างๆในเมืองซานดิเอโก พอจบ high school Lily ก็ไปเรียนต่อมหาลัย Southern California โดยเรียนคณะ Communication ปี สองพันสิบเจ็ด Lily ได้ turn pro หรือว่าสอบเพื่อเป็นนักกีฬากอล์ฟมืออาชีพค่ะ เพื่อที่จะได้ไปลงแข่งกีฬากอล์ฟในรายการใหญ่ๆมากขึ้น ในปี สองพันสิบเก้า Lily นะคะได้ร่วมกีฬากอล์ฟที่เรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของอาชีพก็ว่าได้นั่นก็คือรายการ แอล พี จี เอ แล้วนั่นก็ทำให้ Lily กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผลงานในสนามเท่านั้นนะคะ Lily ยังมีไลฟ์สไตล์ที่ทำให้คนชื่นชอบนะคะ ทั้งเธอเนี่ยมีความน่ารักโดดเด่นแล้วก็น่ามองด้วยทำให้ทั้งหนุ่มๆและสาวๆเนี่ยต่างเคลิ้มกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วในปีเดียวกันปี สองพันสิบเก้า Lily ก็ได้หักอกหนุ่มๆด้วยการประกาศเป็นแฟนกับ alexalbon นักขับฟอร์มูล่าวันลูกครึ่งชาวไทยอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของคู่นี้นะคะน่ารักมากๆ ก็เริ่มมาจากการที่เพื่อนของ Lily นะคะได้แนะนำให้ Lily ได้ชมรายการ Drive to Survive ซึ่งเป็นสารคดีเกี่ยวกับ Formula วันค่ะ เพื่อนของ Lily บอกว่า Lily น่าจะชอบ แล้วก็จริงค่ะ เพราะว่า Lily ดูจบภายในคืนเดียว และนั่นคือจุดที่ทำให้ Lily ได้รู้จักอเล็กซ์ค่ะ แต่ Lily เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นค่ะว่าเขาเนี่ยอยากรู้เรื่องกีฬา F1 เฉยๆนะคะ เขาก็เลยได้ไปกด follow ไอ จี ของอเล็กซ์ค่ะ โดยไม่ได้คิดอะไรมากเลย แต่ว่าเป็นจังหวะประจวบเหมาะพอดีนะคะ ที่อเล็กซ์เนี่ยเขาเริ่มเล่นกีฬากอล์ฟพอดีค่ะ เขาก็เลยได้ดูวิดีโอกอล์ฟทั้งวันนะคะ แล้วก็รู้จัก Lily ได้ follow ไอ จี Lily กลับไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็ได้เริ่มทำความรู้จักกันผ่านทางสื่อออนไลน์ แล้วก็หลังจากการแข่งขันของอเล็กซ์ที่ไมอามี่จบนะคะ อเล็กซ์เขาก็ต้องอยู่ที่อเมริกาต่ออีกสักพักหนึ่ง เลยทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ได้ไปเล่นกีฬากอล์ฟด้วยกันบ้างเป็นครั้งคราว ทำให้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของคู่รักที่น่ารักมากๆค่ะ